ศรรามเปิดใจเรื่องอดีตภรรยา เป็นอีกหนึ่งอดีตคู่รักคนบันเทิงที่หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มศรรามเทพิทักษ์และอดีตภรรยาอย่างกุ้งพลอย เพราะแม้จะจบความสัมพันธ์กันไปนานแล้ว แต่ก็มีข่าวดราม่าออกมาให้ติดตามกันตลอด โดยเฉพาะโพสต์ดราม่าและโพสต์เศร้าๆของกุ้งพลอยที่หลายคนมักจะโยงว่าทางคุณพ่ออย่างศรรามกีดกันไม่ได้ให้เจอลูกหรือเปล่า ล่าสุดศรรามก็ได้ออกมาเปิดใจเรื่องนี้ผ่านรายการแฉแล้วว่าไม่เคยกีดกัน มีข่าวประมาณว่าศรรามกีดกันไม่ให้แม่เจอลูกตลอดเวลาเลยศรรามบอกว่าไม่หรอกครับ ก็ให้เจอตามปกติ เพียงแต่ว่าต้องเข้าใจว่าวีจิเข้าโรงเรียน ผมก็ไม่ได้เจอเหมือนกัน คราวนี้พอเสาร์อาทิตย์ก็เรียนพิเศษอีก เพราะฉะนั้นโปรแกรมของเด็กที่เริ่มเข้าโรงเรียนก็จะเยอะขึ้น มันก็ต่างคนต่างไม่เจอกันทั้งคู่นั่นแหละครับ แสดงว่าเรามีจัดแจงตารางในการเจอศรรามบอกว่าใช่ นี่ผมยังไม่ได้เจอลูกเลย ผมเจอมดดำบุ๊กโกะก่อนเจอลูกอีก หมายความว่าถ้าทางคุณแม่เขาอยากจะเจอก็ต้องมีการติดต่อศรรามบอกว่าใช่ครับก็ต้องประสานกันให้ชัดเจนว่าเป็นยังไง แต่เพียงแต่ว่าพอวิจิเขาปรับคลาสเราเป็นหลัก เราก็ต้องเอาการศึกษาลูกเป็นหลัก เพราะนั่นก็คือสิ่งที่เราคาดหวังไว้ว่า ความรู้มันจะติดตัวเขาได้ตลอดชีวิต คือบางทีเราไม่ต้องไปบอกย้ำหรอกว่าสถานะพ่อกับแม่คืออะไร เพราะลูกเขาเข้าใจอยู่แล้ว ศรรามบอกว่าใช่ครับ เขาเข้าใจเขารู้อัตโนมัติอยู่แล้วครับ เด็กสมัยนี้รู้เรื่องเร็ว แต่แม่เขาโพสต์เศร้าๆโพสต์ไม่ดี โพสต์อะไรอย่างนี้ตลอดเวลา ว่าเขาคิดถึงลูก อะไรอย่างเนี้ย แต่ตัวเราเป็น key man ที่จะให้ความสัมพันธ์ของเขาแม่ลูกเกิดขึ้นหรือเปล่าศรรามบอกว่าไม่หรอกครับ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ ผมว่าไม่เกี่ยวกัน ก็คือแต่ละคนก็มีบทบาทของตัวเองแตกต่างกันออกไปถูกต้องใช่ไหมคะศรรามบอกว่าใช่ครับ คนเขาลุ้นโอกาสลุ้น return ศรรามบอกว่าไม่ ผมพูดตรงๆนะ ผมไม่ค่อยได้ตาม IG ไม่ค่อยรู้เรื่องข่าวอะไรหรอก ก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดมากกว่า คือพี่ไม่ได้คิดว่าพี่จะมีใครตอนนี้เลย งานนี้คุณพ่อก็ได้ออกมาตอบแบบชัดๆเลยว่าไม่เคยกีดกันแม่ลูกแน่นอน เพียงแต่ตารางของน้องวิจิที่เพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเอง